สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ผมปาป้อแม่ปี้น้องลงต้งลงนาของผมครับ ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับหญ้างวงจ๊างครับ ซึ่งก็ออกต๋ามต้งต๋ามนานะครับ ซึ่งก็เป๋นสมุนไพรใกล้ตั๋วครับพ่อแม่ปี้น้องครับ บางคนเอ๊ะว่าจะเป๋นพืชตี้บ่มีประโยชน์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับหญ้างวงจ๊างครับ ว่ามีสรรพคุณอะหยังพ่องนะครับ สรรพคุณมีอยู่ 30 ข้อนะครับพ่อแม่ปี้น้องครับ สรรพคุณของหญ้างวงจ๊างนี่นะครับ มีอยู่ 30 ข้อนะครับ ต้นก๋ำเนิดบ่มีตี้แน่นอนนะครับ แต่ต๋ามต้งต๋ามนาของเฮานะครับ ออกนักครับ สรรพคุณของหญ้างวงจ๊างนี่ก็มีหลายครับพ่อแม่ปี้น้องครับ เนี่ย ประโยชน์และสรรพคุณของหญ้างวงช้างนะครับ ผมจะอ่านเป๋นข้อๆ ไปนะครับ แล้วป้อแม่ปี้น้องก็ไปดูไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าวิธีปรุงเป๋นยาเป๋นจาใดนะครับ นะครับ มาดูกั๋นก่อนนะครับ สรรพคุณของหญ้างวงจ๊างครับพ่อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ ผ่อเต๊อะ ผ่อเต๊อะ ให้จ้วยดับฮ้อนในครับ แก้กระหายน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ แก้ไข้ แก้บวม แก้พิษปอดอักเสบ แก้ไอ แก้หอบหืด แก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แก้เด็กตกใจในเวลากลางคืนบ่อยๆ นะครับ แก้ปากเปื่อย แก้ปวดท้อง แก้บิด แก้ภูมิแพ้ แก้เริม แก้น้ำเหลืองเสีย แก้แผลบวม แก้ฝีมีหนอง แก้ตาฟาง ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ แก้อาการเจ็บคอ รักษาแผล รักษาโรคผิวหนัง รักษากลากเกลื้อน แก้ไฟลามทุ่ง แก้แมลงกัดต่อย แก้อาการฟกช้ำ แก้เจ็บหู ใช้เป็นยาขับระดู ใช้เป็นยารักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับ โดยมีก๋านใจ๊หญ้างวงจ๊างนี่นะครับ ไปย้อมผ้าก็ได้นะครับพ่อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ เป๋นสมุนไพรใกล้ตั๋วครับพ่อแม่ปี้น้อง พ่อแม่ปี้น้องก็สามารถไปเสิร์ชดูในเน็ตได้นะครับ ว่าเฮามีอาก๋านเป๋นจาใด แล้วก็ใจ๊วิธีใจ๊หญ้างวงจ๊างเป๋นจาใดนะครับ นักครับ ก๋างต้งก๋างนาครับพ่อแม่ปี้น้องครับ พ่อแม่ปี้น้องก็ลองเข้าไปผ่อนะครับ นี่เป๋นก๋างต้งก๋างนาของผมนะครับ ก็มีนักครับ ออกไปทั่วๆ เลยนะครับ หญ้างวงจ๊างนี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะอ่านคร่าวๆ หื้อพ่อแม่ปี้น้องได้ฟังครับ ใจ๊แก้ปวดหลัง แก้ไอ แก้ขับปัสสาวะ ลดบวม แก้กระหายน้ำ แก้ชักในเด็ก และตกใจเวลากลางคืน หอบหืด แก้บิด แก้นิ่ว ใช้ต้นหญ้างวงช้างสด 30 ถึง 60 กรัม ต้มกับน้ำดื่ม ใจ๊แก้ปากเปื่อยเน่า แก้เจ็บคอ แก้เลือดออกต๋ามไรฟันนะครับ ใจ๊ใบสด 30 ถึง 60 กรัม คั้นเอาน้ำอมบ้วนปากวันละ 4-5 ครั้ง ใจ๊แก้นิ่วในกระเพาะอาหาร ปัสสาวะ รวมตึงฮาก ตึงต้น หั่นตึงใบนะครับ สรรพคุณหลายอย่างครับพ่อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ผมก็ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ใจ๊ก็ไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ว่าเปิ้นใจ๊กั๋นจะใดนะครับ วันนี้ก็เป๋นเกริ่นๆ ก่อนนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะ บางคนฮู้แล้วจะได้บอกกั๋น ต้งของเจ้าของก็มีนัก ต้งคนอื่นก็มีหลายนะครับ เฮาก็เข้าไปผ่อได้นะครับ หญ้างวงช้างครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ผ่อนี่ครับ ออกนักครับ เป๋นต้นหญ้างวงช้างนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มีสรรพคุณ มีประโยชน์มากมายเน่อครับ